แทบช็อกค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวส่ำน้อยคอยฮักค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับผลงานเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เอิ้นว่ามีกระแสมาแรงมากๆค่ะพี่น้องนะคะเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นตอนนี้นี่ในแอป TikTok ค่ะพี่น้องได้มีคนดังหลายท่านหลายคนดาว TikTok จั่งซี้ละนะคะพากันแห่นำเพลงเพลงนี้เอาไปเล่นค่ะพี่น้อง แทบไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานเพลงนี้นี่เอิ้นว่าถูกปล่อยมาตั้งแต่โดนแล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่เอิ้นว่ากระแสนี่ถือว่ามาแรงมากๆค่ะพี่น้องนะคะ โอ้โหต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าสำหรับผลงานเพลงนี้นี่ม่วนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะจากใบปากกาของทางด้านอาจารย์บิ๊กภูวรินทร์นี่ล่ะได้แต่งเพลงนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นงานหินเลยล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็สามารถเฮ็ดมันออกมาได้วันเถาะนะคะแล้วก็ร้องม่วนด้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สำหรับผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่า ตอนนี้นี่กลายเป็นเพลงที่มีกระแสโด่งดังมากๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะนี่แอดมินได้เห็นสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่าตอนนี้คลิปแผ่นเสียงสาวส่ำน้อยคอยฮักกำลังเป็นกระแสไวรัลนะคะใน TikTok ระบาดหนักแล้ว จนขึ้นเทรนด์อันดับยอดนิยมในแอปดำแล้วตอนนี้ สุดยอดมากๆแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพันนะพี่น้องแม่นอีหลีนั่นละตอนนี้เอิ้นว่า เป็นกระแสมาแรงมากๆ หลายคนที่ได้นำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยนะคะว่ายอดวิวสิพุ่งยอดวิวสิปังทันทีนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะพี่น้องเนาะที่บอกว่าช็อกอะช็อกนี่แหละค่ะพี่น้อง เพลงนี้นี่ปล่อยออกมานานแล้วนะคะ หลายคนว่าอ่าคันปล่อยออกมาตั้งแต่โดนขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือสิแบบกระแสคือสิเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าบ่แม่นเลยค่ะพี่น้อง คือว่าแบบนับวันยิ่งกระแสเพิ่มขึ้นทุกวันจั่งซี้แหมนะคะ ก็คือจั่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเคยได้มีการเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องนะคะว่า นี่ล่ะเพลงนี้รับรองเลยนะคะว่าสิดังไปจนฮอดปีใหม่พู้นล่ะบ่แม่นสิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่นะคะ โอ้โหก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่แอดมินได้เข้ามาเบิ่งนะคะในแอป TikTok ค่ะพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งในแผ่นเสียงของเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่ล่ะว่ากันว่ามีแต่คนดังๆค่ะพี่น้องนะคะพากันแห่นำเพลงนี้เอาไปเล่นไม่ใช่เพียงแค่คนดังดาว TikTok เท่านั้นนะคะ คนที่บ่ดังคนที่บ่มีกระแสว่าตั้งแต่ได้เอาเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปเล่นค่ะพี่น้อง ยอดวิวนี่สิพุ่งสิปังทันที ยอดกดไลค์กดแชร์นี่ก็หลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นละนะคะก็อ่าเอิ้นว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะพี่น้องเนาะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องก็ คือว่าร้องออกมาในผลงานเพลงนี้ได้ดีวันเถาะสื่อสารได้ดีเนาะพี่น้องเนาะไผสิไปคิดว่านะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องสิแบบ จังได๋ล่ะคะพี่น้อง ผลงานเพลงนี้นี่นะคะหลายคนมองว่าเป็นงานหิน แต่คือจังหวะนั้นน่ะไม่มีเพลงไหนไม่มีอะไรที่อุ๋งอิ๋งจะทำไม่ได้ เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องเชื่อว่าคนที่แบบได้มีการเล่นแอป TikTok จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือสินี่ล่ะได้เห็นคนแห่นำเพลงนี้เอาไปเล่นหลายวันเถาะนะคะแล้วเฮามาส่องเบิ่งใน YouTube ค่ะพี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักตอนนี้นะคะว่ามี ยอดวิวเท่าใดแล้วพี่น้องยอดวิวได้พุ่งขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด เอาเดี๋ยวสิ พิมพ์ค้นหาเบิ่งค่ะพี่น้อง อ๋อสำหรับตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนพะนะพี่น้อง ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนสำหรับยอดวิวสามล้านสี่แสนค่ะพี่น้องโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าสำหรับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกเพลงค่ะพี่น้องอย่างต่ำหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทุกเพลงต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องคนที่แบบ เอิ้นว่าเป็นศิลปินนะคะเป็นศิลปินที่ดังจังซี่ไหมคะพี่น้องศิลปินหลายคนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะที่ได้มีการเฮ็ดเพลงออกมาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนอ่า บางคนนี่บ่ได้พอล้านวิวก็มีเด้ นะคะต้องแบบผ่านไป เดือนหนึ่งสองเดือนจังซี่จังสิได้ล้านวิวจังซี่ก็มีแต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องว่าน้องเพิ่งเข้ามาอยู่ในวง สองปีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตั้งแต่บอสโจเริ่มเฮ็ดเพลงแรกให้อุ๋งอิ๋งพี่น้อง แล้วก็จนมาถึงเพลงล่าสุดเพลงปัจจุบันก็ยังแบบ คือว่ายืนยันเลยค่ะพี่น้องนะคะว่าสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่มีกระแสเพราะว่าแต่ละเพลงที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่ำหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทุกเพลงเพลงแรก พี่น้องหอบฝันมาลังหารตอนนี้ว่ากันว่าได้ยี่สิบกว่าล้านแล้วพี่น้องคนอีหยังสิแบบ เอิ้นว่าดังวันเถาะนะคะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของน้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะได้ยอดวิวหลายขนาดนี้ก็เพราะว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับคอยดันคอย support คอยสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะที่นี่ล่ะตอนนี้ก็กลับกลายเป็นว่ามีกระแสมาแรงมากๆเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในมื้อนี้นะคะนี่ค่ะพี่น้องทางด้านอ่าพิมพ์สนุกเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการนำเพลงนี้ไป cover พี่น้อง เป็นนักร้องสาวลาวค่ะพี่น้องเป็นเด็กนี่แหละนำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปร้องเอาไป cover วันเถาะคือว่า บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามนะคะที่ได้มีการนำเพลงอุ๋งอิ๋งเอาไปร้องเอาไป cover นี่ล่ะคนนั้นแบบสิดังคนนั้นสิมีกระแสทันทีเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะคือว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งพร้อมที่สิ สนับสนุนพร้อมที่สิเข้าไปดันซอยจั่งซี้แหมนะคะ คือว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่บ่เคยถิ่มไผไว้ข้างหลังเลยค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดที่แบบเฮ็ดดีกับอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดที่แบบว่านี่ล่ะได้มีการมาเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็พร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะสนับสนุนคนนั้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะนะคะก็สำหรับผลงานเพลงนี้ค่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับคิดว่ายอดวิวสามารถไหลไปได้เรื่อยๆบ่นะคะหรือว่าจั่งใดแต่ว่าแอดมินมองว่าเพลงนี้นี่พุ่นล่ะค่ะพี่น้องไปฮอดปีใหม่อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเอากะฝากการฝากงานอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะสำหรับในวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะสามสิบเอ็ดสิ้นปีสิ้นปีนี้ล่ะเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะพี่น้องในวันที่สามสิบเอ็ดกะฝากการฝากงานนะคะก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเต็มวงค่ะพี่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะนะคะสำหรับมื้อนั้นนะคะได้มีการรับเชิญทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปในงานนี้นำวันเถาะนะคะไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องมีทีมงานโตเกียวมิวสิกศิลปินคุณภาพหลายท่านหลายคนนะคะไปร่วมนำวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะละกะสำหรับในวันที่หนึ่งอีกค่ะพี่น้องก็เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่นะคะเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ้านหอฝันของอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะแล้วว่ากันว่ามีฮอดรถแห่ค่ะพี่น้องนะคะมีรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะคือว่ามวลต่อเนื่องในวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สำหรับบ้านฮักแต่ละหลังค่ะพี่น้องก็พากันเตรียมนะคะเตรียมพร้อมแล้วล่ะนะคะว่าผู้ใดสิไปจังไดสิออกเดินทางมื้อใดจังสิเนาะพี่น้องเนาะเอากะมวลอย่างแน่นอนนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าดีๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอมาสวัสดีค่ะ